สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานมาฝาก1คันนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานเน้นทนทานดูแลง่ายใช้ได้ยาวๆ มาชมตัวนี้ครับ Toyota Corolla Altis นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2011 นะครับ คันนี้สวยเดิมไม่เคยชนนะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง 1,600 น้ำมันล้วนนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ใช้งานแล้ว 240,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ 179,000 บาทนะครับ ผ่อนเน้นใช้งานสบายๆครับ 3,500 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้สบายแน่นอนนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะหนังสภาพดีภายในงามๆเลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ คันนี้เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกเรียบร้อยเช็คงานทุกระบบใช้งานได้สมบูรณ์ทั้งระบบนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะครับ ผมคัดและเช็คเรียบร้อยทดลองขับเรียบร้อยนะครับ เคยติดแก๊สแต่ก็ดูแลมาดีมากๆนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ใครสนใจเข้าใจถูกใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รับประกันว่ารถสวยสภาพดีพร้อมใช้นะครับ งามงามแบบนี้นะครับ จัดว่าเรท1ใน100ได้เลยครับ พอรถไม่เคยชนสภาพสีสวยเต็มร้อยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างนิ่มๆ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับ สภาพเดิมโรงงาน ชมแล้วเช็คแล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทนทานนะครับ ไม่รู้จะหารุ่นไหนที่จะทนกว่านี้อีกแล้วครับ ที่สำคัญคืออะไหล่ดูแลง่าย และอู่เยอะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี 179,000 บาท ราคานี้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอน ทนทานดูแลง่ายอะไหล่เยอะใช้ได้ยาวครับ และเป็นปี 2011 โฉม Minor Change ด้วยครับ ภายในสวยๆแบบนี้เลยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ รับรองว่าถ้าใครกำลังหารถใช้งานก็ฝากคันนี้ไว้พิจารณานะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าไม่เคยติดแก๊สนี่เขาจะเปิดกันประมาณ 200,000 ต้นๆนู่นนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครเข้าใจนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เปิดเบาๆ เน้นใช้งานชิลๆเลยครับ ผ่อนชิลๆวันละ100กว่าบาท มอเตอร์ไซค์ยังแพงกว่าเลยนะครับ ในการผ่อนเนี่ยและเดินทางใกล้ไกลก็ไปได้ทั้งบ้าน ฝนตกแดดออกก็ไม่เปียก เดินทางสบายไปตอนไหนก็ได้นะครับ อยู่ในรถก็เย็นและก็ปลอดภัยครับ ที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่า คุ้มมากๆนะครับ ผมคัดรถเช็ครถอยู่ทั้งวัน ขนาดแท็กซี่ปลดป้ายนะครับเขาวิ่งกัน 7-8 แสนกิโลล้านกิโลนะครับ ถอดแก๊สออกยังวิ่งได้ชิวๆนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองผมก็ทำแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ และผมก็ใช้แท็กซี่ปลดป้ายด้วย รับรองว่าถ้าผ่านมือผม ผมก็ว่าในเรื่องอาร์ติสนี้ผมก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ รับรองว่าใช้งานได้ครับ ดูแลก็สบาย อะไหล่ก็หาได้ง่ายครับ สั่ง Shopee Lazada ยังได้เลยครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ กับราคาและสภาพเรียกว่ากินขาดนะครับ ใช้งานก็ไม่เยอะนะครับ 240,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถติดแก๊สสักระยะเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถอดออกถอดไปนานแล้วครับ ตอนนี้ก็เซ็ตน้ำมันวิ่งปกตินะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ใช้งานนะครับ รับประกันว่าใช้ได้คุ้มมากๆนะครับ จะหาอะไรมาทนทานและดูแลง่ายกว่าอัลติสก็คงหาได้ยากนะครับ ถ้าไม่ทนจริงไม่ดีจริง เขาไม่เอาไปวิ่งแท็กซี่ฐานสาธารณะแน่นอนนะครับ คันนี้สวยครับ จัดได้จัดนะครับ ราคาสภาพถือว่าสุดคุ้มแน่นอน สภาพงามๆ รถประวัติดีประวัติชัด แจ้งตรงแจ้งชัดใช้ได้เลยครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยใช้ได้สบายใจก็อัลติสนี่แหละครับ